สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอิ๋วที่โครงการสิรัญญาไลลี่หลังอำเภอนะคะ แล้วก็จะมาพบกับแบบบ้านแฝด2ชั้นนะคะ และตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านแบบบ้านเปล่าของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ เชิญค่ะ เข้ามานะคะก็จะพบกับลานจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยค่ะก็จะมีพื้นที่เหลือต่อเติมได้นะคะ จะต่อเติมเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วเพื่อทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวได้ หรือว่าจัดเป็นสวนลงต้นไม้ก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ อ๋อก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในนะคะ เราก็จะพบกับ ห้องเก็บของของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ไปข้างในกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะพบกับประตู digital door lock ของเรานะคะ ซึ่งใช้ด้วยกันได้4ระบบด้วยกันนะคะ ก็จะมี password คีย์การ์ดลูกกุญแจ แล้วก็ สแกนนิ้วมือค่ะ นี่เลยค่ะ เข้ามาก็จะพบกับห้อง living ของเรานะคะ ซึ่งมีขนาดกว้างขวางกันเลยทีเดียว แล้วก็มีกระจกที่ติดตั้งมาแล้วก็มองแบบ แสงเข้ามาได้นะคะ แบบอากาศปลอดโปร่งมากค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เปิดกระจกได้แบบนี้เลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นกระจกช่องแสงของเรานะคะ นี่เลยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีพื้นที่เหลือเช่นกันนะคะ ก็สามารถลงต้นไม้ได้หรือว่าต่อเติมเป็นครัวไทยได้นะคะ นี่เลยค่ะ โซนต่อมานะคะก็จะเป็นโซน ห้องครัวแล้วก็ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งเราก็ ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้วนะคะ กระจกเราก็จะมีการแบ่งโซนระหว่างห้องครัวกับ ห้อง living นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนลานซักล้างของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ค่อนข้างมีพื้นที่เหลือนะคะ ก็สามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมี2ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะพบกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งเราก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำก็มีขนาดกว้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือทางขึ้นนะคะของชั้น2นะคะ ก็จะมีขนาด บันไดกว้างนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ได้สะดวกเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระจก เพื่อระบายอากาศภายในบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเข้ามาพบกับห้องนอนใหญ่ของเราแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีขนาดกว้างนะคะ มีกระจก มีหน้าต่างเปิดรับช่องลม แล้วก็ช่องแสงได้ ทุกบานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำของเราก็ตกแต่ง โดยการที่แบ่งโซนเปียกและโซนแห้งติดสุขภัณฑ์ไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นบ้านที่พร้อมอยู่มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะวางเตียง 5 ฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็ นี่คือห้องน้ำนะคะ ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ก็จะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราลงไปข้างล่างกันนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็โครงการสิรัญญาไลลี่หลังอำเภอเราก็จะเหลือเพียง 4 ยูนิตเท่านั้นนะคะ สำหรับยูนิตนี้เป็นยูนิตที่ 11 ค่ะ เป็นบ้านเปล่าพร้อมอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ มีพื้นที่ด้านข้างของแปลงนี้นะคะ ก็จะยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ก็ยังว่างอยู่ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการสิรัญญาวอมี่ถนนใหญ่ได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่าติดต่อทางแฟนเพจ Facebook ของโครงการได้ค่ะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0615419646 ได้ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอย ให้ข้อมูลและสอบถามต่างๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อิ๋วก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ